สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง EmmiesHoro นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อความสัมพันธ์นี้จะอัปเกรดไปในทิศทางไหนนะคะ มีสามกองให้เพื่อนๆเลือกเลย ให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้าหลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปเริ่มฟังและลุ้นกันเลย กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนี้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ของคุณนะคะ จะอัปเกรดไปในทิศทางไหน ลองมาดูคำทำนายจากไพ่สีแนวโน้มจากไพ่ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ จะอัปเกรดไปในทิศทางที่พยายามที่จะมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมายด้วยกัน อาจจะมีการเดินไปข้างหน้าบ้าง เดินถอยหลังบ้าง แล้วก็รู้ว่าอุปสรรคหรือว่าปัญหาข้างหน้ามันคืออะไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดังนั้นนะคะ ถ้าดูจากทิศทางไพ่เอมี่มองว่าความสัมพันธ์นี้ก็มีโอกาสที่จะพัฒนา แล้วก็อัปเกรดไปในทิศทางที่ได้คบกันแหละ ได้ไปสู่เป้าหมายร่วมกัน เพียงแต่ค่ะ ขอมีเพียงแต่นิดนึง <laughs> เพียงแต่ว่านะคะ โอกาสอะในเรื่องของการ ไปหรือว่าพัฒนา การพัฒนาไปสู่เป้าหมายด้วยกันเนี่ย มันอาจจะมีหนทางที่ต้องแบบพยายามป่ายปีน พยายามสู้รบ พยายามที่จะฟันฝ่าเยอะแยะเลย มันเป็นเรื่องราวที่คุณจะต้องทำอะไรไปควบคู่กัน ก็คือเราพยายามอีกฝ่ายก็พยายามด้วย แล้วก็มันมีโอกาสแล้วกันนะคะ ที่คุณจะต้อง ให้การยอมรับนะ หรือว่าเสนอแนวทางบางอย่าง การมอบโอกาสบางอย่าง เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ดังนั้นถ้าดูแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่าใครเลือกกองนี้ ความสัมพันธ์นี้จะอัปเกรดไปในทิศทางที่ สำเร็จอ่าสำเร็จแสดงว่าคุณต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ย ไปยังไง ความสัมพันธ์เนี้ยจะไปตามนั้นเลย แต่ระหว่างทางคุณและเขาต้องคอยช่วยเหลือประคับประคอง แล้วก็หยิบยื่นโอกาสดีๆ ให้แก่กันและกันในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นด้วย แล้วสถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นไงบ้าง ตอนนี้ความสัมพันธ์ดีมากๆเลยนะ เป็นพลังงานเดอะซันเลยค่ะ อ่า มีแรงดึงดูดระหว่างกัน มีความอบอุ่นให้แก่กันและกัน แล้วก็มีความ มีการเจริญเติบโตอ่ะ ต่างคนต่างรู้อ่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเรากำลังจะเติบโตแล้ว มันค่อนข้างที่จะ ทำให้เรารู้สึกดี ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ ซึ่งนะคะ ตอนนี้คุณกลับรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยอ่ะ แต่ทำไมมันถึงดู ดีจนนิ่งเฉย ดีจนดูเหมือนแบบว่าไม่ ไม่มีอะไรเคลื่อนที่เท่าไหร่เลยนะ เป็นไปได้ว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบช้าแต่ชัวร์ค่ะ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ค่ะ รับรองมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ ว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกันแน่นอน เมื่อไหร่คะ เมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนา ไม่ใกล้ไม่ไกลนี้หรอก เห็นไหมมันปลดล็อกแล้ว ประตูเนี้ยเปิดละ แสดงว่าไม่ใกล้ไม่ไกลนี้แหละนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่แหมถ้าดูจากตัวเลขเขาก็จะบอกว่าสองไม่เกินหกนะคะสองไม่เกินหก หรืออาจจะเป็นช่วงที่อะไรคะ เออ ได้ชัยชนะในเรื่องบางอย่างพอดี นะ เช่นเขากำลังรองานอยู่ พอเขาสมัครงานแล้วเขาได้งานปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมา อ่า celebrate ทันที เป็นต้นแบบว่า โอเค เราได้งานใหม่แล้ว งั้นเรามาขอพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอเลยได้ไหม เป็นต้นนะคะ ดังนั้นอดใจรออีก ชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น ความสัมพันธ์นี้ก็จะมีการอัปเกรดไปในทิศทางบวกมากๆนะ แล้วก็รักกันได้ดี หลังจากนั้นค่ะ หลังจากที่ความสัมพันธ์ของเราพัฒนาและอัปเกรดไปแล้วจะเป็นอย่างไรคะ อาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง เพราะว่ามีความคิดที่แตกต่างกันบ้างนะ แล้วก็อาจจะรู้สึกหมดพลังกับเรื่องบางอย่าง คุณและเขาอ่ะต้องพยายามอาศัยและใช้ความเข้าใจ การซ่อมแซม อย่าลืมว่าคุณต้องซ่อมแซม ต้องพยายามประคับประคอง ความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันให้ได้นะคะ รวมถึงอย่าลืมนะ อย่าลืมว่าอาจจะต้องมีช่วงจังหวะที่พักจากเรื่องโซเชียลบ้าง คือไม่จำเป็นที่จะต้องสื่อสารหรือพูดอะไรออกไปทุกอย่างขนาดนั้น เป็นความสัมพันธ์ที่อย่าไปเปรียบเทียบเด็ดขาดนะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้อัปเกรดไปในทิศทางในเชิงบวกมากๆเลย อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเลือกกองนี้ยินดีด้วยมากๆนะคะ ถ้าเกิดคุณได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วนะ อดใจรออีกนิดนึง สองไม่เกินหกเดือนนะคะ หรือว่ามีเรื่อง celebrate บางอย่างที่เกิดขึ้นก็จะทำให้ความสัมพันธ์คุณอัปเกรดไปในทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น ตามที่คุณต้องการ ดังนั้นถ้าเกิดคุณมีโอกาสนั้นแล้วนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ได้อัปเกรดแล้วก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์เก็บสถิติกันกับ Emmies Horo ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สามารถสนับสนุนช่อง Emmy ได้ง่ายๆเลยนะ โดยที่ไม่ต้องมาดูดวงส่วนตัวนะคะ โดยการกด Super Thanks นะคะ ให้กันได้เป็นการสนับสนุนโดยตรงนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยที่เข้ามาเลือกกล่องที่หนึ่งนี้ยินดีด้วยค่ะ กองที่สองนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะอัปเกรดไปในทิศทางไหน มาลุ้นกันสิแน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมและเป็นแนวโน้มไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ความสัมพันธ์นี้ของคุณค่ะ จะอัปเกรดไปในทิศทางไหนลองดูจากไพ่สิ จะค่อยๆมั่นคงขึ้น นี่ มีความหนักแน่น มีความชัดเจน มีการให้ความเป็นธรรมต่างฝ่ายต่างไม่เอาเปรียบกัน ดังนั้นเธอให้ฉันเท่าไหร่ ฉันให้เธอคืนเท่านั้นค่ะ ดูแล้วจะมีนิมิตหมายที่ดีนะ คือการเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีขั้นตอนน่ะ มีโอกาสในเรื่องของการพัฒนาไหม เดี๋ยวลองดูต่อหน่อยนะคะ ว่าจะมีโอกาสในเรื่องของการพัฒนาไหม เอมี่มองว่านะคะ มีโอกาสในเรื่องของการพัฒนา แต่ข้อจำกัดก็เยอะซะเหลือเกิน ข้อจำกัดเยอะในที่นี้มันเหมือนกับว่าเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณยังกล้าๆกลัวๆอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ ดังนั้นค่ะ ถ้าดูในแง่ของ ความสัมพันธ์นี้จะอัปเกรดในทิศทางไหนคือเรามองว่ามันไม่ได้แย่นะ มันดีแหละ เพียงแต่ยังขอเลือกหน่อย ยังขอเวลาให้กับตัวเองหน่อย มันดูมั่นคงดีแล้วอะแต่ว่ามันยังรู้สึกแบบ เอ่อ ยังกล้าๆกลัวๆ ยังกังวลว่าคนรอบข้างจะคิดอย่างไร หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันยัง มันจะยังแบบไปต่อแบบนี้ได้ต่อไปไหม หรือว่ามันยังมีเรื่องที่คุณยังคิดเยอะอยู่นะคะ เลยลองถามไพ่ค่ะ เราค่อนข้างมั่นใจแล้วกันว่า ความสัมพันธ์นี้อย่างไรก็นิมิตหมายจากไพ่ค่อนข้างดี จะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้หวือหวาในเชิงของความโรแมนติกมากนักนะคะสำหรับใครที่เลือกกองนี้ จะอัปเกรดไปในเชิงของการแบบเป็นเพื่อนได้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้ หรือสามารถที่จะเป็นคู่แท้ให้แก่กันและกันได้ เพียงแต่ระหว่างทางเนี่ยแหละที่น่ากังวลใจ ซึ่งนะคะไอ้ระหว่างทางที่น่ากังวลใจเนี่ยเราขอมาเจาะลึกประเด็นนิดนึงว่ามันน่ากังวลใจเพราะอะไร เพราะตัวเราเองกับตัวเขาเนี่ยต่างฝ่ายต่างรู้สึกแบบโฟกัสในเรื่องส่วนตัวมากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเลยทำให้มีจุดที่แบบเอ่อ จุดชะล่าใจอ่ะ จุดที่ไม่ได้อยากจะพยายามเท่าไหร่เลย ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ของคุณนะคะ อัปเกรดไปในเชิงบวก เออ อัปเกรดไปในเชิงบวกคือ เอ่อ มีความเข้ากันได้ การมี status ที่ชัดเจน คุณต้องทำอย่างไร ไพ่บอกว่าให้เวลาตัวเองหน่อยค่ะ แล้วก็ให้เวลาตัวเอง ให้เวลาเขาอ่ะในการปรับตัวระหว่างกันและกัน ในความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไรคะ มันเหมือนเป็นเพื่อนคอยช่วยเหลือกัน แล้วก็ support กันและกันได้อย่างดี ดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณมันก็เลยเหมือนเป็นจังหวะลีลานิดนึงเนาะ เดี๋ยวเดินเข้าเดินออก มันก็เดินไปในทิศทางที่แบบ ไม่เข้าใจกัน ไม่ ไม่พลาดในการแบบ โอ้ย มันล้มทับกันสักที <laughs> อารมณ์นั้นเนาะ ดังนั้นทิศทางไพ่ค่อนข้างชัดเจนว่าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสอัปเกรดแน่นอนนะคะ เพียงแต่ใช้เวลานาน เพราะระหว่างทางคุณและเขามีหลายสิ่งที่อยากจะทำมากกว่าที่จะเป็นในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์และต่างฝ่ายต่างคิดว่าเป็นแบบนี้มันดีแล้ว ไม่ได้อยากที่จะรีบร้อนหรืออยากจะพัฒนาหรืออยากจะทำอะไรที่มันแบบกดดันตัวเองในเรื่องของความสัมพันธ์มากจนเกินไปนะคะ เลยทำให้ทิศทางความสัมพันธ์เลยบอกว่าเออปล่อยไปก่อนนะ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณกับเขาเนี่ยก็จะสามารถยืนหยัดได้แล้วก็จะสามารถเลือกหรือตัดสินใจได้เสียทีนะคะ ถ้ามันไม่ช้าเกินไปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูต่อไปเลยนะ คือถ้ามันไม่ช้าเกินไปในทีนี้ก็คืออะไร คือมันอาจจะมีเหตุการณ์แล้วกันนะคะ ที่ทำให้คุณและเขาอาจจะต้องห่างกัน เนาะพอเอมี่ดูแบบนี้เอมี่ก็อาจจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเพื่อนๆที่เลือกกองนี้อาจจะโฟกัสในเรื่องของตัวเองมากๆ พอโฟกัสในเรื่องของตัวเองมากๆ ความสัมพันธ์มันเลยไม่ใช่อ่าเป็น priority ที่สำคัญสำหรับคุณ ดังนั้นค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะอัปเกรดได้ คือมันจะบวกอ่ะ เช่นเราจะมี status ที่พัฒนาความสัมพันธ์กันได้ ถ้าเกิดว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่ได้อยากไปเรียนต่อ ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่ได้รู้สึกแบบว่าเอ่ออยากโฟกัสและจริงจังในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างครอบครัวจริงๆแล้ว ถ้าตอนนั้นคุณยังชะล่าใจอยู่ คือเขาไม่รอ คุณไม่รอ งงปะดังนั้นที่ทางไพ่นะคะณวันนี้มันยังดูเหมือนกับว่าคือทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้รอเราได้ตลอดเวลา และทุกอย่างเขาก็ไม่ได้รอเราได้ตลอดเวลาเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดนะวันนี้ค่ะ คุณเริ่มมั่นใจแล้วว่าโอเค คุณอยากจะโฟกัสในความสัมพันธ์นี้จริงๆไพ่บอกว่าคุณทุ่มเทไปได้เลยค่ะ พอคุณทุ่มเทไปได้เลย คุณเต็มที่ไปได้เลยปุ๊บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันก็จะสามารถที่จะทำให้คุณและเขาพัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ ไม่เช่นนั้นแล้วอะค่ะถ้าคุณทิ้งจังหวะระยะเวลาไปเรื่อยๆนานไปกว่านี้เรามองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะอัปเกรดไปได้แค่เป็นเพื่อนกันเป็นที่ปรึกษากันเท่านั้น ดังนั้นอาจจะต้องลองกลับมาโฟกัสที่ตัวเองอีกทีหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะตอนนี้สถานการณ์นี้ของคุณกับเขาอะค่ะ คือมันสบายใจอยู่แล้วใช่ปะมันมันดูสบายใจมากๆเลยอะ คือไพ่บอกว่าเอ่อบางครั้งอะค่ะอ่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นสำหรับคุณและเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณไม่คิดว่าคุณจะขาดกันได้อะอืม แต่วันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะขาดกันแล้วนะอันนี้ต้องระวังเลยนะคะ เตือนไว้ก่อนแล้วกันเนาะดังนั้นอย่าไป ชะล่าใจแล้วกันในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ค่ะ หาเวลาที่จะเคลียร์ตัวเอง หาเวลาที่จะ ล็อกเป้าหมายตัวเองให้ดี แล้วก็หาเวลาที่จะทบทวนและถามตัวเองให้ดีว่าความรักครั้งนี้มันใช่แล้วจริงๆใช่ไหม แล้วถ้าเราอยากที่จะอยู่กับเขานานหน่อยนะคะ อยู่กับเขาไปเรื่อยๆนะ เราจะทำยังไงให้อีกฝ่ายหนึ่งเขามั่นใจว่าเขาจะมีเราอยู่ตรงนี้เสมอมาและตลอดไปดีนะคะ อันนี้อาจจะต้องเริ่มลองมาทบทวนและอย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยที่เราไม่ได้จัดการหรือเราไม่ได้ให้ความสำคัญในความสัมพันธ์เด็ดขาดกันแล้วกัน เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองที่สองนะคะ ไม่มีใครเป็นลูกไก่ในกำมือของใครนะได้นานนะคะ ดังนั้นเราอย่าลืมทำอะไรเพื่อตัวเราเองและเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งด้วยก็แล้วกัน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ ก็หวังว่า ความสัมพันธ์นี้ของคุณเองก็จะอัปเกรดไปในทิศทางที่คุณต้องการจริงๆ ในเวลาที่เหมาะสมนะคะ และถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากสนับสนุนช่อง Emmies Horo ก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยให้กำลังใจกันได้นะคะ โดยไม่ต้องมาดูดวงส่วนตัวเลยนะ ก็มาสนับสนุนช่องกันค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนี้ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ของคุณจะอัปเกรดไปในทิศทางไหนนะคะ แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมและเป็นแนวโน้มไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกันนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ของคุณจะอัปเกรดไปในทิศทางไหนค่ะ โอ้โห ดูแล้ว ดูแบบกลับไปกลับมามากๆเลย แล้วก็ดูยังเหมือนชั่งใจอยู่ยังโลเลยังลังเลอยู่นะคะ ดูแล้วว่าโอ้โห การอัปเกรดของคุณ ค่อนข้างเป็นไปได้ยากแล้วก็ซับซ้อนมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการให้มันแบบเป็นใน รูปเป็นร่างมากขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ดูแล้วมีโอกาสที่คุณและเขาอะค่ะจะยังอยากเลือกนะ แล้วก็ยังอยากตัดสินใจอยู่นะคะ เลยคิดว่าน่าจะเป็นการความสัมพันธ์ในเชิงของกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน อ่า เป็นพี่น้องนะคะ เป็นเพื่อนกันมากกว่าค่ะ สองเหรียญเนี่ยคือมันเป็นอิทธิพลที่แบบยังไม่มั่นใจอะว่าจะเลือกอะไร และคุณทั้งคู่ก็น่าจะเลือกในสิ่งที่ทำให้ตัวเราเองอะมั่นใจมากกว่า ดังนั้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณทั้งคู่ยังไม่มั่นใจ รับรองเลยค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะอัปเกรดแบบนิ่งๆ ไม่ได้อัพเลย ก็คืออัพเวลอยู่กับที่ <laughs> move on เป็นวงกลม วนเป็นวงกลมนั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่พร้อมที่จะเลือกในสิ่งที่มันดีกว่า หรือว่ามั่นคงมากกว่า ชัดเจนมากกว่า ดังนั้นในทิศทางของพลังงานไพ่ลองดูหน่อยค่ะว่า และในปัจจุบันนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรบ้าง อุ๊ย บางท่านยังคงแบบอยู่ในช่วง เอ่อ เริ่มต้นอยู่เลยนะคะ แล้วก็ยังดูเหมือนกับว่า เออ มีโอกาสแล้วกันที่จะได้พูดคุยกันมากขึ้น แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น แต่คุณยังดูแบบกล้าๆกลัวๆอยู่ว่า แล้วมันจะไปต่อได้จริงๆไหม มันเหมือนกับดีมากๆเลยอะ แต่แค่คิดลึกๆเลยอะว่ามันดีจริงหรือเปล่า อืม แปลกมากนะคะ แปลกมากตรงที่ว่า คือทิศทางไพ่อะ มันดูไม่ค่อยเด่นเลยว่าคุณจะความสัมพันธ์เนี้ยมันจะอัปเกรดในเชิงบวกขนาดนั้นนะคะ ลองดูเลยว่ามีโอกาสไหมที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ไปเป็นแฟนนะ The Fool ขึ้นมาก็ยังคงไม่เด่นเท่าไหร่เลยนะคะ เพราะว่า คุณและเขายังอยากเลือกทั้งคู่เลย ความคิดของคุณที่มีต่อความสัมพันธ์นี้และความคิดของเขาอะค่ะ ความคิดของคุณและความคิดของเขาเนี่ยค่อนข้างกึ่งๆเกือบจะสอดคล้องกันเลย คือคุณน่ะกลับรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีทิศทางของเรื่องราวรักซ้อนรักสามเศร้าได้ หรือว่ามีตัวเลือกอื่นเข้ามาได้ เช่น คุณอาจจะมีตัวเลือกอื่นเข้ามา แล้วก็อาจจะทำให้เรามั่นใจมากกว่าก็ได้ ฝั่งเขาก็คือเขาค่อนข้างแบบคิดเยอะพิจารณาเยอะนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะยังอยู่แบบกับที่ ยังอยู่เฉยๆ ยังไม่ได้ เอ่อ ยังไม่ได้ดูจะอยากจะพัฒนาระหว่างกันและกันขนาดนั้นนะ ดังนั้นไพ่เลยอยากแนะนำว่าอะไร ก็ยังอยากแนะนำว่าดูไปยาวๆค่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์หยุดชะงัก ความสัมพันธ์ต้อง อ่า ทะเลาะเบาะแว้ง หรือความสัมพันธ์มันยังต้องมีการปรับเปลี่ยนไปอีก ดังนั้นถ้าเอมมี่ตอบในเชิงไพ่ก่อนนะคะ ก็ต้องตอบว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ดูแล้วการอัปเกรดยังเป็นทิศทางของการแบบเอ่อเสมอตัว ก็คือไม่ได้อัปเกรดไปในเชิงใดเชิงหนึ่งเป็นพิเศษ แต่คุณทั้งคู่ก็ยังสามารถอยู่ในชีวิตของกันและกัน ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันได้ ยังเป็นความเป็นเพื่อน การเป็นพลังงานดีๆ การเป็น ความคิดดีๆ ให้แก่กันและกันอยู่ ไม่ได้คิดร้ายต่อกันนะคะ แล้วก็ ยังไม่ได้เด่นในเชิงของการอยากพัฒนาความสัมพันธ์อะไรขนาดนั้นด้วยณตอนนี้นะ ดังนั้นถ้าณวันนี้คุณมาเลือกกองนี้เอมี่มองว่าความสัมพันธ์นี้ยังต้อง ดูไปยาวๆมากๆก่อนนะคะ แล้วก็ยังเลือกที่จะโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง แล้วก็ฐานะทางการเงิน และความเป็นตัวเองมากกว่า ตอนนี้ก็เป็นแค่เพื่อนแล้วก็เป็นพลังงานที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้แก่กันและกันไปก่อน ก็น่าจะตอบโจทย์คุณทั้งคู่ไม่มากก็น้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือพลังงานภาพรวมนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ก็แล้วกันนะคะก็ความสัมพันธ์นี้จะอัปเกรดไปในทิศทางไหน ถ้าเกิดคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าอุ้ยมีจริงด้วยใช่หรืออะไรก็ตามแต่นะ ก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์เก็บสถิติกันนะคะ หรือว่าอยากจะมาคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้ หรือถ้าเพื่อนๆกองสามอยากจะสนับสนุนช่อง EmmiesHoro ก็สามารถกด Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็คุณจะได้ไม่ต้องดูดวงส่วนตัวด้วย มาดูแบบนี้แล้วก็มาส่งหัวข้อที่อยากให้เอมมี่ทำคลิปมาให้คุณเลือกไพ่ไว้ด้านล่างได้เลยเช่นกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวกองที่สามทุกท่านด้วย สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือสามกองที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะหากใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างสวัสดีค่ะ